สวัสดีค่ะ บอนสีบ้านน้องเต้าหู้ ค่ะวันนี้วันที่ 17 มิถุนายน 2568 ก็พามาชมบอนสียามเย็นอีกเช่นเคยนะคะ ถูกใจต้นไหนก็ โทรหาแม่ค้าได้เลยที่เบอร์ 0850508850 0850508850 มีปลายทาง ค่าส่งเหมาๆอยู่ที่ 60 แบบโอน แบบ ปลายทางอยู่ที่ 80 บาท เหมาเหมา แล้วก็จะมีต้นแถมให้ทุกบ้านนะคะ ค่ะมาดูกันเลย <laughs> ต้นนี้จะเป็นพิษณุโลกนะคะ พิษณุโลกด่าง ค่ะ แม่ค้าก็เดินไปเดินมาจะค่ำอีกแล้วค่ะ <laughs> ยังไม่ทันได้อะไรเลย ค่ะ อันนี้ให้ที่ 60 บาทนะคะ เป็นไม้ฝังหัวไว้ค่ะ ตรงนี้ก็โหร่มมะม่วงแบบว่าทึบมากเลย อย่างเงี้ยฉ่ำน้ำมากอย่างเงี้ยค่ะ ก็ต้องแบบ เนี่ยค่ะแม่ค้าก็ออกวางไว้แล้วก็ลืมจนแบบว่า <laughs> หัวฝ่อไปเลย นานจัด แบบไม่ค่อยได้มาดู คือเขาฉ่ำน้ำเกินแล้วก็มันจะล่มด้วยนะคะ อันนี้จะเป็น จังหวัดอะไรนะเดี๋ยวน่าจะเป็นจังหวัดตรัง ไปลงไปแล้ว จังหวัดตรังนะคะ แต่เนี่ยต้นเนี้ย เขายังไม่ค่อยแดงนะถ้าแดงโอ้โหสวยมากเลย ค่ะจังหวัดตรังให้ไปเป็นไม้มีหัวนะคะฝังไว้นานแล้วค่ะ แต่ว่าเขาไม่โตเพราะว่าสภาพพื้นที่ไม่ดีค่ะ ให้ไปที่60 บาทนะคะแล้วก็มีต้นเล็กๆน้อยๆอะไรอีกไม่รู้ค่ะเนี่ยขึ้นมาเต็มเลย แล้วก็ต้นนี้ก็ อันนี้ถ้าแดดดีๆจะสวยมากเลยนะคะ นางวาลีค่ะเป็นกอเลย นะคะให้60เหมือนกันค่ะ เอาไปเลี้ยงใหม่อะ จะสวย เอาไปโมใหม่เอา อันนี้ก็ จะเป็นนางกิรินีค่ะ นี่นะคะ กิรินีก็เป็นกอเลยนะ รู้สึกว่าแม่ค้าวางหัวไว้แล้วก็ยังไม่ได้เอาดินมาเติมในตอนจนป่านนี้แล้วค่ะ กิรินีกอนี้ให้ไป70 บาทนะคะ นะคะ นี่ก็ยังไม่ค่อยสวย <laughs> แต่ว่ามีแววความสวยมาก็คือว่าเขาป้ายเขียวค่ะ แต่เพียงแต่ว่าร่ม ตอนนี้ร่มเยอะ ตอนแรกก็แดดแรงนะคะ ก็ไปเอาสแลนมากั้น กลายเป็น <laughs> ทึบไปอีกแล้วตอนนี้ อันนี้ก็ให้60ค่ะ วางหัวไว้นานมากนะคะ ตรงเนี้ย นู่นไก่ เอ้ย กัญญาวัชระสวยมาก นี่จะเป็น เขียนไว้ว่าไก่แคะ <laughs> อันนี้เป็นโคสุภราช <laughs> ค่ะ 40 บาทนะคะ โคสุภราช ต้นนี้ก็อะไรเนี่ย เหมือนจะชื่อชบาชลาลัย แต่ว่ายังไม่ค่อย หน้ายังไม่ค่อยสวย นี่จะเป็นนายดอกรักนะคะ นะคะ ก็นำเสนอที่ไม่ค่อยสวยนี่แหละ เอาไปโมเอาใหม่ <laughs> นายดอกรัก หัวเท่าเหรียญ5ตัดครึ่งท่อนค่ะ ตัด2ท่อน น่าจะเป็นในท่อนเนี้ยอีกต้นหนึ่งค่ะ ก็อีกต้นหนึ่ง น่าจะใส่ไว้หลายหัวแล้วค่ะ แต่ว่าไม่ขึ้นเพราะว่าเอาป้ายมาเสียบเยอะเลย คงไม่ขึ้นน่ะ อันนี้ก็ ให้ไป ในดอกรัก 60 บาทค่ะ ตรงนี้อะไรเนาะ เดี๋ยวเอาไปให้สวยๆก่อน ต้นนี้นะคะ ยังไม่แน่ใจชื่อเดี๋ยวเอาไว้ก่อน <laughs> คล้ายๆจะเป็นอะไรนะ แต่ว่าแม่ค้าไม่ได้แบบว่าดูแลเขาดี เป็นบอนที่หายากนะคะ อันเนี้ยถ้าจำไม่ผิดนะ ชื่อว่าปิ่นกินนารีค่ะ เนี่ย นานแล้วนะคะ แต่ว่าตอนนี้วางหัวไว้ก็ไม่ได้เอาดินมาเติม อันนี้ก็ขอ 70นะคะ สวยมากนะคะต้นเนี้ย ลองไปหาดู รูปใน Google อะไรก็ได้ค่ะ น่าจะมี <laughs> ปิ่นกินนารี นี่ก็เดี๋ยวให้เขาอันนั้นก่อนตอนแรกเขาใบไหม้นะคะเนี่ยแม่ค้าก็แบบว่าเหมือนรวมกอไว้นั่นแหละแล้วคราวนี้เอาสแลนมากางแล้วก็เหมือนดีขึ้นหน่อยละ เดี๋ยวให้ใบมาอีกสักนิดนึง ให้ฟูๆอีกหน่อย <laughs> สองกอเลยเนี่ย ไม้แบบ ไม้ตรงนี้นานแล้วนะคะ อันนี้ชื่อว่า เดี๋ยว อะไรเนาะเดี๋ยว <laughs> กระเบนแดงค่ะ กระเบนแดง เอ๊ะ ไม่ใช่ค่ะแม่ค้าลืมนก วายุพักค่ะนกวายุพัก หัวเท่ามะนาวใหญ่ๆค่ะ นี่ ก็ ขึ้นมาเนี่ยค่ะ อันนี้ก็จะมีต้นใหญ่อยู่2ต้นค่ะ อันนี้ขอ 90 บาทนะคะ เอา80พออะ หัวเท่ามะนาว ก็ไปถึงก็เอาลงกระถางใหญ่ได้เลยนะคะ แม่ค้าไม่หันกล้องตามเดี๋ยวจะเวียนหัว แล้วก็พามาดูตรงนี้ อ๋อเดี๋ยวไปดูตรงนั้นก่อน นี่ค่ะจะเป็น นี่นะจะเป็นนาง อันนี้แยกกอมาไว้ได้ยังไงนี่นะคะ สองหัว อันนี้สองหัว แต่ทำไมขึ้นมา อันนี้จะเป็น แม่จันทานะคะตะละแม่จันทา ตะละแม่จันทา สองหัว อันนี้ขอ 70 บาทนะคะ แล้วก็ไก่ นี่ค่ะไก่ เอ้ยไม่ใช่ไก่ <laughs> กัญญาวัชระค่ะใบนี้ไหมคะเอาออกนะคะ เขามีสองต้นนะคะมันเขาเพิ่งขึ้นค่ะเนี่ย สองต้นเพิ่งขึ้นมาต้นละใบ กัญญาวัชระก็สองต้น60 บาท อันนี้จะเป็น อะไรเนาะเดี๋ยว หยกกำมะหยี่ค่ะ ใบเขาทำไมครับห่อ อันนี้ก็ให้ หยกกำมะหยี่ให้40ค่ะ มี2ต้นนะคะเนี่ย2-3ต้นนี้แหละ แล้วก็มีฮกหลงค่ะกอนี้ กอนี้ก็มีหัวใหญ่อยู่แหละฮกหลงให้90บาทนะคะ นี่จะเป็นหลวงปู่หินค่ะปู่หินกับฤาษีโคบุตรอยู่ด้วยกัน ตัดใบค่ะ ค่ะ อันนี้เป็นไม้วางหัวนะคะ ปู่หิน อันนี้ให้80บาทค่ะ ปู่หินกับฤาษีโคบุตร แล้วก็ตรงนี้นะคะจะเป็น ลองเอาไปเลี้ยงดูก็ได้นะคะแม่คะว่าเขาก็จะ ทศกัณฐ์ลุยไฟค่ะแต่ว่าจะเป็นตัวที่แผงอะค่ะเนี่ย ตัวแผง มีหัวเนี่ยแก่แล้วนะคะ เอาต้นละ60บาท ขอ70นะ ขอ70อันนี้60อ่ะ ตัวนี้60ตัวนี้70แล้วก็ต้นนี้จะเป็นฤาษีโคบุตร ฤาษีโคบุตรกับนางสุพรรณมัจฉานะคะ นางสุพรรณมัจฉา เป็นแม่ของหนุมานนะคะ นางสุพรรณมัจฉา กับโอ้แม่ค้าไปดึงนึกว่าใบอันนั้นค่ะดึงหัวขึ้นมาเลย หัวฤาษี จะเป็นหัวเล็กๆค่ะ เดี๋ยวฝั่งไปใหม่ ค่ะสุพรรณมัจฉาแล้วก็ ฤาษีโคบุตรอันนี้คือไม้เนี่ย จะบอกว่าประมาณปีกว่าค่ะ แข็งแรงแล้วนะ <laughs> เขาเป็นไม้เลี้ยงยากพอสมควรนะ ขอ80บาท ค่ะ2ต้น ต้นไหนแข็งแรงไหมคะ ก็จะยกก่อนเนาะ นี่ก็ หยกกำมะหยี่ มี1ต้น 2ต้น มีทั้งหมด3ต้นนะคะ หยกกำมะหยี่ 50 บาท สวยนะคะ ต่อไปเขาจะแบบดำเลย อันนี้เพิ่งฝังหัวมานะคะ เนี่ยตัดใบ <laughs> ฤาษี ฤาษีอะไรนะ ปู่ฤาษีตาไฟ <laughs> แต่อันนี้ก็ยังไม่สวย ต้นเยอะก็จริงนะคะ แต่ยังไม่ค่อยสวย เพราะว่ายังไม่ค่อย อเนกชาติภุชงค์ ผีเสื้อสมุทร ด้วยกัน เป็นกอเลยค่ะ ต้น มีนกทัศยุด้วยนะคะ แต่ว่าไม่รู้ อ๋อ นี่ไง นกทัศยุ นกทัศยุ อเนกชาติภุชงค์ ผีเสื้อสมุทรค่ะ นกทัศยุอยู่ตรงกลางนี้นะคะ ผีเสื้อสมุทร กอนี้ ให้ที่ 100 บาท อันนี้จะเป็นราคาเบานะคะ เท้าพันตา อันนี้แม่ค้าเอาดินโปะๆไว้นะคะ อยู่ในกระถาง4 เท้าพันตา อันนี้ให้ไป50 บาทนะคะ เท้าพันตา นี่ก็จะเป็นยักษ์อะไรสักอย่างนึงเดี๋ยวดูก่อน อันนี้ก็หลุดไม้หมดแล้ว อันนี้จะเป็นยักษ์กุเปรันค่ะ กุเปรันกับอันนี้ต้นนี้น่าจะเป็น กวนอิมหรือปีกนางฟ้านี่แหละค่ะ ติดมาด้วยกัน กุเปรัน ขอ 70ค่ะ เจ้าชายเกาะแก้ว อันนี้จะยกกระถางที่ว่าแบบ ค่อนข้างแบบว่าดินที่ว่ามีอายุแล้วนะคะ นี่เจ้าชายเกาะแก้ว เจ้าชายเกาะแก้ว60นะคะ แม่ค้ามีต้นแถมให้ทุกบ้านนะคะ เหมือนต้นแถมจะเป็นเหมือนซับค่าส่งไปค่ะ เนี่ยเป็นไม้ที่แบบว่าตอนนี้คือเหลืออยู่ <laughs> เห็นอยู่ต้นเดียว เป็นไม้ที่ค่อนข้างไอเนี้ยตับวีรชนนะคะ เขาไม้เขาไม่ได้โตนะคะ ไม่ได้สูงใหญ่มาก แค่ระดับพุ่มๆ ชื่อว่านายอินค่ะ อันเนี้ย นายอิน แม่ค้าก็เอาอะไรฝังไว้มั่งไม่รู้นะคะ เนี่ย ใช่หรือเปล่าเนาะ เนี่ยฉันน่าจะใช่ ฝังรวมไป เหมือนแบบพอกระถางมันอันนั้นก็หยิบฝากกันไว้อย่างเงี้ยค่ะบางทีก็ไม่รู้ว่าอะไร แต่อันนี้นายอินค่ะ ยุบไปรอบนึงแล้วนะคะ ใครที่เก็บอะไรนะตับ วีรชนนะคะนายอิน ค่ะต้นนี้ขอ100 บาทนะคะ มีหัวโตแข็งแรงแล้วนะคะ ไม้เป็นปีแล้วค่ะ อันไหนยังไม่แข็งแรงก็ค่อยเอาไว้ก่อน อ๋อเดี๋ยวมีอีก อันนี้ก็พอได้ เนี่ยค่ะ อันนี้ชื่อว่าบวร เดี๋ยวบวรหรือว่า มัชนุ อ๋อ บวรรัตนโกสินทร์นะคะ อันนี้จะเป็นกอเลยนะ กอ มี3ต้นค่ะ ขอ140นะคะ เอา130พออ่ะ อันนี้ยังไม่ค่อยแข็งแรงนะคะเขาชื่อว่าล่ำซำนะคะ ต้นเนี้ย ต้นนู้นก็อะไรไม่รู้ค่ะเขาอยู่ไกลไหมคะเขาไปหยิบไม่ถึง เนี่ยเดี๋ยวให้เขาแบบว่า แม่ค้าแบบว่าเพิ่งอัพกระถางเข้ามา <laughs> ต้องให้เขาแข็งแรงก่อน ต้นนี้ก็ เอารวมกันไว้เนาะชื่อ เนี่ย นี่คือ ยักษ์นนยวิกนะคะ กับ ยักษ์นนยวิก มีทั้งหมด2ต้นค่ะ แล้วก็อันนี้จะเป็น สีเลิกงามค่ะอยู่ด้วยกัน ค่ะ อันนี้ขอ 60พอ เริ่มจะมืดอีกแล้ว <laughs> ยังไม่ได้อะไร แต่ว่าแม่ค้าก็ระแวงว่ากลัวอันนั้นจะหมดนะคะ อันนี้แม่ค้าก็ฟอร์มไว้อยู่นะคะ ยังไม่มีแบ่งให้เขาแข็งแรงก่อน ชื่ออะไรเนาะเดี๋ยว อันเนี้ย ป้ายหายไปไหนเนาะ เดี๋ยวแม่ค้ามาบอกเนาะว่าอะไร นี่ อันนี้แบ่งได้นะคะ อันนี้จะเป็นต้นที่แบบว่าหัวใหญ่ไม่แก่เลยค่ะ เดี๋ยวแม่ค้าดูก่อน หนุมานเชิญธง หัวก็ประมาณเหรียญ10นะคะ แดดแรงแล้วไม่ถึงน้ำเลยตรงนี้ค่ะ เขาก็อยู่ได้ เชิญธง ค่ะที่140ค่ะ เอ้ย130อ่ะ130อันนี้เท้าจันทชน โอ้โห ดูมะม่วงค่ะ แรงเลย นี่แม่ค้าก็ฝังหัวไว้นะคะเนี่ย จันทชนกอนี้ขอ 80 บาทนะคะ น่าจะแบบว่าหัวใหญ่อยู่ แต่ว่าไม้เขากำลังขึ้น อันนี้วาลีก็ให้60นะคะนี่ค่ะ นานมากแล้วนะคะแม่ค้าก็เอาอะไรถมๆไว้นะคะ ต้นเต็มเลย เอาดินเก่านะคะ หมกๆ เนี่ยพอบางทีพอมาเคาะกระถางแล้วมันก็แบบว่าหัวก็ไม่เหลือแล้วเนาะ เราดูไม่ทัน 60นะคะ เนี่ยสวยมากนะคะ เนี่ย โอ้โห เลี้ยงก็ง่าย มีความมืด แต่ว่าจะตกหรือเปล่าไม่รู้เนาะ มืดอีกแล้ว <laughs> ยังไม่ทันได้ไปไหนเลย อันนี้จะเป็น อันนี้ไม่ใช่สุนทรภู่นะคะ อันนี้คือนางยักษ์กากนาศูนย์ อีกตัวหนึ่ง ค่ะ กากนาศูนย์ตัวธรรมดาเลยแหละ คือถ้าเป็นสุนทรภู่เขาจะออกสีออก ชมพูเทาๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือใบจะคล้ายกันนะ แต่มันก็แยกออกอยู่ ค่ะ กับ แม่ค้าหมดแล้วนะคะเนี่ยตัวเนี้ย เหลือน่าจะเห็นเหลือกระถางเดียวแค่นั้นแหละนอกนั้นจะเป็นสุนทรภู่ กับกวนอิม อยู่ด้วยกัน เผื่อมีคนรับเนาะค่ะ ใบแข็งมากเลย อันนี้ขอ120 บาท หัวคงใหญ่มากเลยค่ะเพราะว่าอยู่มานานแล้วเนี่ย เหมือนเหลืออยู่ค่ะ นอกนั้นก็แบบว่าไม่ค่อยจะ พอไม่ได้มาดูเขาก็เสียไปเนาะดูไม่ทัน อันนี้จะเป็นราคาเบาค่ะ อันนี้50 บาท นารีบูรพา กระถางนี้ นี่แม่ค้าก็รวมๆไว้เนาะเนี่ย ต้นนี้ชื่อว่ารามเกียรติ์ค่ะเนี่ย น่าจะเป็นอย่างนี้นะคะ ชื่อรามเกียรติ์ค่ะ ไม่ค่อยเห็นเลย เมื่อก่อนมีอยู่นะคะแต่ว่ามันไม่รู้หายไปไหนหมด รามเกียรติ์แล้วก็อันนี้จะเป็น หอกโมกขศักดิ์ค่ะ แล้วก็ อันนี้น่าจะเป็น หนุมานคุกฝุ่น นะคะ3 ตัว ชื่อรามเกียรติ์ อันนี้จะรวมกอไว้นะคะ ขอ100 บาทนะคะ มีหลายอย่าง รวมกอก็น่าจะยังขึ้นไม่หมดหรอกค่ะ นะคะก็เนี่ยอ๋อพอ ไม่ไปไม่มาไหมคะก็เอาความแถวๆนี้แหละค่ะแล้วก็เอาแบบ ผสมผสมลงไป ต้นนี้มหิทธาไม่มียังไม่มีใครรับนะคะเนี่ยตั้งแต่นะ เนี่ยค่ะใหญ่มากเลย นี่นะคะมหิทธาแล้วก็ นกไอ้หัสดายุค่ะ ตับรามเกียรติ์อันนี้ตับฉลองกรุงค่ะ ป้ายเขียนไว้ปู่โสมไม่เห็นมีปู่โสมสักต้นเลยค่ะ หรือยังอยู่ไหน อ๋อ นี่ค่ะ ปู่โสม นี่ ปู่โสมหนึ่งต้นค่ะ นี่นะคะ ปู่โสม <laughs> จะว่าไม่มี เขามีลูกด้วยนะคะ ปู่โสมนี่ค่ะ ข้างล่างเนี่ย ลูกปู่โสม ค่ะ ปู่โสม นกหัสดายุ มหิทธาค่ะ อันนี้ขอไป 160 บาทค่ะ อยู่ในกระถาง8 นิ้วนะคะ ได้ไป3อย่างเลย เนี่ยปู่โสมเดี๋ยวเขาก็กัดสวย ไม่รู้ว่าเป็นอาจจะเป็นใบแบบไม่ใช่ใบหัวแม่ก็ได้นะ เพราะว่ามันน่าจะมันนานแล้วค่ะทำไมยังเขียวๆอยู่ นี่มีนางเลื่อมรายวันนะคะเนี่ย นางเลื่อมรายวันเนี่ยแม่ค้าคิดนะว่าเขาน่าจะแผงไปจากขุนเพ่งอะค่ะ เพราะว่าเหมือนกันเลย แต่ขุนเพ่งอะจะไม่ป้าย ถ้าเลื่อมรายวันจะป้ายเนี่ย ถ้าอย่างเงี้ยเขาจะเหมือนขุนเพ่งเลยค่ะ นางเลื่อมรายวัน หัวใหญ่แล้วนะคะ หัวประมาณเหรียญ5อันนี้มีหน่อแล้วด้วยค่ะ หน่อกระด้าง ก็อยู่ที่ 80 บาทนะคะ โอ้ยลมมาแล้ว <laughs> โอ้แม่ค้าสงสัยไม่ได้นะคะ จะทำก็แบบมัวเพลินแบบ โอ้ย ไม่ได้เลย นู่น เขียวมาแล้วค่ะ ไปก่อนนะคะ <laughs> ว่าจะมาพามาชมตรงนี้ด้วยเลยยังไม่ได้ชม เนี่ย มีสวยๆเยอะนะคะ โอ้โห แต่ลมแรงมากเลย ค่ะ แม่ค้าไปก่อนนะคะ <laughs> สวัสดีค่ะ